สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันขอเสนอเมนูบัตเตอร์เค้กหรือเค้กเนยสด ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำแป้งเค้ก สองร้อยสี่สิบ กรัม กับผงฟู สอง ช้อนชานะคะ มาร่อนรวมกันค่ะ ร่อนผงฟูและแป้งเค้กลงในชามนะคะ จากนั้นเราก็พักแป้งเค้กไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเตรียมเนยสดชนิดเค็มนะคะ สองร้อยสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง สองร้อยสี่สิบ กรัม ถ้าไม่มีให้ใช้น้ำตาลทรายนะคะ นำไปปั่นให้ละเอียดก็ใช้แทนกันได้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้พายนะคะ คนน้ำตาลไอซิ่งกับเนยนะคะ ให้พอละลายเข้ากันค่ะ เพื่อที่เวลาเราใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีนะคะ ตัวน้ำตาลไอซิ่งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายค่ะ พอน้ำตาลไอซิ่งเข้ากับเนยดีแล้วนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อนะคะ มาตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันจนเนียนเลยค่ะ พอส่วนผสมเนียนดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมไข่ไก่ สาม ฟอง ใช้เป็นไข่เบอร์ศูนย์ค่ะ ผสมกับกลิ่นวานิลา สอง ช้อนชา คนให้เข้ากันก่อนค่ะ พอคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็ทยอยใส่ไข่ลงในชามเนยนะคะ แบ่งใส่สักสามครั้งค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันจนเนียนในแต่ละครั้งนะคะ นี่ก็คือครั้งที่สองค่ะ และครั้งที่สาม จากนั้นก็ตีให้เข้ากันจนเนียนค่ะ พอไข่และเนยเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมนมสดรสจืด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ให้เราแบ่งใส่สองครั้งค่ะ สลับกับแป้งเค้กที่เราร่อนไว้นะคะ ใส่ไปอย่างละครึ่ง จากนั้นเราก็คนให้พอเข้ากันเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจาย คนให้พอเข้ากันดีแล้วเราค่อยใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ มาตีให้เข้ากันจนเนียนค่ะ ถ้าไม่มีตะกร้อไฟฟ้านะคะ ก็สามารถใช้ตะกร้อมือแทนได้ค่ะ และนี่ก็คือครั้งที่สองนะคะ เททั้งหมดลงไปเลยค่ะ ทั้งแป้งและนมที่เหลือ แล้วก็คนด้วยพายก่อนนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วเราก็ใช้ตะกร้อตีต่อจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเนียนดีค่ะ จากนั้นให้เราไปอุ่นเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาที ใช้ไฟบนและไฟล่างปิดพัดลมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเตรียมถาดรองอบ ปูด้วยกระดาษ เอ สี่ ธรรมดา เจ็ดถึงแปด ชั้น จากนั้นเราก็นำน้ำนะคะ มาราดให้ชุ่มบนกระดาษค่ะ ราดให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็นำถาดสำหรับใส่ขนมมาวางไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไปให้มีความสูง สามส่วนสี่ ของพิมพ์ค่ะ จากนั้นให้ใช้ไม้มาตัดไล่ฟองอากาศนะคะ เพื่อเวลาที่เราอบขนมเสร็จแล้วหน้าขนมก็จะได้เรียบไม่ปุปะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำขนมไปอบสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สี่สิบ นาที ใช้ไฟบนและไฟล่างค่ะ หลังจากที่เราอบครั้งที่หนึ่ง สี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ถ้ามีขนมไซส์เล็กนะคะ ก็ให้เอาขนมไซส์เล็กออกได้เลยค่ะ เพราะว่าไซส์เล็กก็จะสุกก่อนนะคะ หลังจากเอาขนมไซส์เล็กออกแล้วนะคะ ให้เราลดอุณหภูมิลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เปลี่ยนไปใช้ไฟล่างอย่างเดียวนะคะ ปิดพัดลมค่ะ อบครั้งที่สองใช้เวลาอบทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สอง ครั้งนะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ ให้เรารีบนำขนมออกจากถาดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างจะแฉะค่ะ มาดูเนื้อด้านในกันนะคะ เนื้อขนมด้านในของเรานะคะ ก็ค่อนข้างเรียบเนียนค่ะ หน้าตาค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ สำหรับเมนูบัตเตอร์เค้กหรือเค้กเนยสดนั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ